สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง ทุกผู้ทุกคน น้องเอครับ มื้อนี้น้องเอมากินซั่วข้าวปุ้นครับผม ซั่วข้าวปุ้นซั่วเองนะครับพี่น้องนี่ เส้นสีม่วงจ้า เส้นสีม่วงนะครับผม ลวกเองครับ ลวกในกระทะไฟฟ้า ลวกลวกยั่วๆ เอง มาครับ เหนียวนุ่ม มื้อนี้น้องเอมาซั่วข้าวปุ้นใส่น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็บ่มีอิหยังครับ มีบักนาว มีน้ำปลาร้า แล้วก็น้ำพริกปลาร้าแห้งของอันยายอุบลนะครับผม แม่อุบล คนโกร น้องเอก็เอามาใส่เลยครับ เอาปลาร้าผงนะครับ คือยังอันพริกป่นนั่นแหละครับ แซ่บ มันจะเป็นทั้งน้ำ ทั้งปลาร้า ทั้งพริกป่นของยายอุบลนะครับ ขอบคุณยายอุบลอีกเทื่อหนึ่งที่ส่งมาให้เฮ็ดกินครับพี่น้อง วันนี้เมนูค้นตู้ครับ คือมีอะไรก็กินอันนั้นในตู้เย็น เคลียร์ตู้ เคลียร์ตู้ เส้นเหนียวนุ่มเลยพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ หรือว่าเอาขนมเส้นใส่พริก ใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลาร้าซื่อๆ ก็ได้ครับ ผงชูรสอหย่างสิครับ เป็นขั่ว กินกับผัก น้องเอใส่หมูยอพร้อม มื้อคือเมนูวันนี้ ค้นตู้ครับ ค้นตู้เย็นมีอะไรมากิน มะเขือ พริกเนื้อกับมี่ วันนี้คือมีอะไรก็เอามากินอันนั้นครับ ใส่หมูยอ ใส่แหนม มีขนมจีนอบแห้งน้องเอนะครับ ติดตู้ไว้ บ่ยาก เหนียว ทำน้ำยาก็ได้ ทำสปาเกตตี้ก็ได้ ลวกกินกับตำบักหุ่งก็ได้ ห่อละ 35 บาท สามห่อ 100 เด้อพี่น้อง อันนี้มาเบิดห่อหนึ่ง ห่อหนึ่งนี่ครับ แบ่งได้สองเทื่อ ยังอยากกินเอาค่อยเอามาลวกกินอีก คือลวกเบิดเลย ห่อหนึ่งบักหลาย เห็นว่าเป็นห่อซองนะครับ บ่แม่นว่าหน่อยเด้ หลาย น้ำพริกยายอุบล เอามาใส่ขนมเส้นพอดีกับ ไข่เค็มพี่น้อง มื้อนี้ว่าเมนูค้นตู้ มีอะไรตู้เย็นคือเอาออกมากินหมดครับ แซ่บ ลองไปทำดูนะจ๊ะ นะจ๊ะ วันนี้กินเส้น ช่วงนี้อะ ก็เป็นยุคโควิดนะครับเนาะ พี่ๆ ทั้งต่างประเทศก็หลายคนที่บ่ได้ออกบ้าน ก็ดูแลตัวของนะครับ พี่ๆ ดูแลตัวเองนะครับ ลำบาก ลำบากอยู่พุ้นก็ไม่สบายอยู่พี้ เก็บเงินเก็บคำมาไปบ้านเฮา ผู้อยากกลับบ้านก็บ่ได้กลับเด้ ลำบากกันเบิดครับ ช่วงนี้ต้องประหยัด ประหยัดอยู่ประหยัดกิน ช่วงนี้คือ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน พึ่งใครไม่ได้ครับ ช่วงนี้ต้องพึ่งตัวเองตลอด เอาตัวเองให้รอดก่อน ณ ปัจจุบันนี้คือเอาตัวเองให้รอดก่อน คนอื่นอย่าเพิ่งคิด ไม่ได้ด้วยครับ เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากตัวเราเอง นี่เลยนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพิ่นบอก อย่าไปหวังพึ่งใคร ให้พึ่งตัวเราก่อน ยุคนี้ สมัยนี้ เพิ่งพาไผบ่ได้ครับ เพราะว่าแต่เขาก็ยังเอาตัวเขาบ่รอดอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องพึ่งตัวเองนะจ๊ะ นะจ๊ะ กินไปพี่น้อง อย่าคิดหยังหลายครับ รู้จักเก็บ รู้จักออม รู้จักใช้ ก็อยู่ได้ครับ ในสมัยยุคเศรษฐกิจแบบนี้ แซ่บ ขนมจีนสีสวยมาก น้องเอฝาก ขนมจีนอบแห้งด้วยนะครับ ขนมจีนอบแห้ง น้องเอมาแล้วครับ สีสันสวยงาม อันมือสีม่วง มื้ออื่นกินเมี่ยงปลาดีกว่า ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณที่การติดตามนะครับ ขอบพระคุณทุกการอุดหนุน ขอบพระคุณที่เอ็นดูน้องเอนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่ฮักแพง ขอบคุณที่เมตตานะครับ อย่างที่บอกแล้วครับ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ดูแลตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็อยู่กับตัวเองให้มากๆ นะครับผม เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง อย่าลืมนะครับ ขนมจีนน้องเอมาแล้ว สามห่อ 100 นะครับ ห่อละ 35 บาท ฝากในเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อครับ สั่งมาได้ที่ 0943921996 จ้า ขอบพระคุณหลายๆ ครับ บ๊ายบาย